สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SorryForYou เย
You are in the mid lane.
้ วันนี้เรามาอยู่กับ HOK Serve Global นะ Honor of Kings วันนี้เราก็เป็น mid lane เลนกลางเนาะ วันนี้เราจะมาเล่น กุ้ยเฟยเนาะ เป็น mage เนาะ แล้วก็เป็น roam ตัวนี้ก็คือตอนต่อไปเลน mid lane คือเลนกลางเนาะ ยังไงก็ไปดูกันเล
Fight to win, and the
ย
Enemy minions will arrive in 5 seconds.
world will be yours. With you.
All forces, move out!
Fight to win, and the world will be yours.
I still look the same, yet the world has aged.
นางนี่ก็จะดีดพิณทั้งวัน เนี่ย มันก็จะพริ้งอย่างเงี้ย
Hi.
คอนเซปต์เดิม
Yeah.
พยายาม อย่าตายเยอะ
Hey.
กุ้ยเฟยจะมีสองสีเนาะ เวลาพินจะมีสีฟ้ากับสีเขียว สีเขียวคือเอาไว้ heal สีฟ้า เอาไว้เพิ่ม
It's emotions,
damage โจมตี
not the heart, that waver.
แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปที่สีเขียวเป็นหลักเพราะว่าเอาไว้ช่วย
Retreat!
heal เพื่อนๆด้วย เพราะต้นสีเขียวก็โจมตีแรงเอาเรื่องอยู่
Hi.
เนี่ยเวลาดีดทุก skill เลยจะมีเสียง โอ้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 
Shan Ang holds secrets that lead to ultimate power.
บางครั้งบางคราว ก็จะเห็นเนี่ย บางคนเอาเซฟิล่าไปป่าก็มี ตัวนี้ โอ้ยขออภัยด้วย บางทีกุ้ยเฟยเนี่ย โอ้ยไปจำสลับกับเกมกับเกงน้องซะแล้ว
Hey.
ปกติเนี่ย เขาเช่าไปป่าก็มีนะ เป็น assassin เพราะว่านางแรงมาก กลับบ้านก่อน
Even for just a fleeting moment of happiness,
First blood!
สวยมาก
Great!
fate will claim something in return.
Appreciate it!
เพื่อนเลิศ
Hi.
เพื่อนมาช่วยแล้ว เพื่อนมาช่วยแล้ว
True beauty can upend kingdoms.
เพื่อนมาช่วย แล้วโอ้ อ่ะ โอเคเพื่อนรอดเราก็ดีใจ โอ้
Hey.
ไม่ไหวนะคุณพี่อย่านะ
An enemy has been slain.
สวยมาก โอ้ no ไปช่วยเพื่อนบ้างดีกว่า เพื่อนฉันมาแล้ว
It's emotions, not the heart, that waver.
มาช่วยแล้วสตัน โอ้ no โอ้โอ้ยอด โอ้คุณภาระเกือบไปแล้วกลับก่อน
Nature reflects our lives, and music transports us
โอ้บุดบิด ประเด็นคือ
into dreams of rivers and mountains.
ยังไม่ได้สักคิว ช่วยก็ยังไม่ได้ช่วย ฮัลโหล
The Overlord and Tyrant have spawned.
ฉันมาเดินเล่นหรือเปล่าฉันมาเดินเล่นแน่ๆ เลย
The same,
ฉันมาเดินเล่นแน่ๆเลย
world has aged.
แปลกจังเลย เมื่อไหร่ฉันจะ แตกเนาะเมื่อไหร่ฉันจะเจาะไข่แดงแตกสักที
Team has destroyed a turret.
โอ้โอ้
Retreat!
It's emotions, not the heart, that waver.
An ally has been slain.
โอ้โหถึงขั้นปีก โอ้ no หยุดนะ โอ้เกือบไป
Nature reflects our lives,
เนี่ยเราก็ดีดนะ
and music
เพิ่มฮิวให้เพื่อน
An enemy has been slain.
transports us into dreams of rivers and mountains.
แล้วเราก็กลับบ้าน ตอนนี้เราได้ตัดเลือดแล้วเนาะเราไปดูเลือด
Even for just a fleeting moment of happiness,
ก็ว่าอยู่ทำไมมันเบาเบา
An enemy has been slain.
fate will claim something in return.
เย้เราได้ช่วยเหลือมาแล้วหนึ่ง
An ally has been slain.
โอเคสกอร์ไม่โบแล้ว สบายใจ อะไรหนู โอ้ no โอ้โหบิดอีกแล้ว เอาล่ะก็กลับบ้านไปเติมเลือดเหมือนเดิม
Chang'an holds secrets that lead to ultimate power.
กำลังปลายนะเพื่อนๆ
An enemy has been slain.
เพื่อนก็ขยันคิวขยันคิวขยันคิวเวอร์ ฮัลโหล เอาละ ฉันว่าฉันอยู่กับนางดีกว่า
Enemy missing. Copy that.
มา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 ฉันช่วยฮิวมาช่วย หาเลนกลางก็ไม่ดูเลยกู ไอ้เพื่อนเฝ้าเลนกลางด้วย
Your turret has been destroyed.
เลนกลางแตกไม่เป็นไร เราได้บนโอ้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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โน
Your team has destroyed a turret.
Even for just a fleeting moment of happiness, fate will claim something in return.
Killing spree.
ฉันเลี้ยงเลยเนี่ยมา
Nature reflects our lives, and music transports us into dreams of rivers and mountains.
เพื่อน ไม่รอดนะ
An enemy has been slain.
โอเค
You have slain an enemy.
สวยมากกูได้คิวแล้ว รัดเขามา เยี่ยมมาก โอเคเนี่ยเราก็ดีดฮิวช่วยฮิวเพื่อน ฮิวเลือด เหมือน ต่อยหอย
Executed.
โอ้ยป่าเราโดนโอ้โหไปฮะ ดีนะเขาไม่มาลัด
I still look the same,
เป็นยังไง
yet the world has aged.
เดี๋ยวก่อน แล้วเมื่อทำไมใช้ไม่กลับบ้านฮัลโหล ห้าวเหลือเกิน
My good looks were given to me.
โอ้โนตอนนี้ฉันไม่รอดอ้ายอย่า
Down.
ห้าวเหลือ เกิน
Even for just a fleeting moment of happiness, fate will claim something in return.
ฮึ
Your turret has been destroyed.
ไหนมันเป็นยังไง ใครทำฉัน
Nature reflects our lives,
เป็นสีก่อนเป็นสีเขียวก่อน
and music transports us Into dreams of rivers and mountains.
อยู่บนกันเหรอ รอแป๊บรอแป๊บกำลังไป เคลียร์กลางก่อน โอ้หนูว่าไง อ๋อมากลางแล้ว โอ้โอ้ปิ้งปิ้งปิ้ง มา เอาเลยเพื่อนบุก ฉันจะคอยฮิวให้เอง
Your turret has been destroyed.
โอ้โหป้อมเราแตกรัวๆเลยว่ะ
I still look the same, yet the world has aged.
โอเคกำลังไป ฉันฮิวให้ ยิ่งเวทเยอะยิ่งฮิวแรง
Enemy killing spree.
โอ้ป่าเราไปซะแล้ว
Focus on farming.
ไป ไป มันเป็นยังไง
It's emotions,
ไหน
not the heart, that waver.
ตันเยี่ยม เพื่อนว้าย โอ้เป็นคณะหมูกรอบเลยมึง
Shut down. My bad.
เอาสิ เอาสิ เพื่อน โอ้ no ยังไง
Shut down.
เยี่ยม
An enemy has been slain.
เพื่อน ไหวไหมฉันกำลังไป
Even for just a fleeting moment of happiness,
เยี่ยม เอาเลย
will claim something in return.
Triple kill. An enemy has been slain.
สวยมาก
An ally has been slain.
หมด
Fabulous.
เยี่ยมมากหมดบ้าน
Ace.
เยี่ยม
Assemble!
It's
มาเพื่อนมาตีหลอดมา
emotions,
เอ้ย
not the heart,
มาตีมังกร
that waver.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Hey, yeah.
โอเค
Chang'an holds secrets that lead to ultimate power.
อย่าลืมที่จะไม่ทำเล่นว้ายหยุดนะนี้นะ โอ้เพื่อนฉันกำลังไปฉันกำลังไปฉันกำลังไป เพื่อนอย่าเพิ่งเป็นไรนะ
Nature reflects our lives, and music transports us into dreams of rivers and mountains.
โอเค โอ้ no กำลังไป ปล่อยหิวให้แล้วหิวให้แล้วหิวให้แล้ว
An enemy has been slain.
หิวให้แล้วฉันหิวให้อยู่
Double kill.
โอเค
Awesome. Your team has destroyed a turret.
ฉันหิวให้ อยู่
Chang'an Hold secrets that lead to ultimate power.
เออ ดีซะเป็นมโหรีเลย ฉันเปิดให้แล้ว เข้าได้เลย ฉันฮิว ให้ฉันฮิวอยู
Enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
่ น่าจะจบ โอเค
Executed.
จบ เลยจบ
You have slain an enemy.
เยี่ยม
Aced.
เล่เห็นไหม เล่นง่ายเล่นง่าย
Victory!
เออ ยังติดชื่อเรียกเกมน้องอยู่เลยเนี่ย
She wore clothes like clouds,
แต่ไม่เป็นไร จะพยายามปรับไป
and her face was like blooming flowers.
โอเค ถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่ค่อยได้ช่วยเพื่อนสักเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าโอเค เอาล่ะ ยังไงก็ วันนี้ก็จบไปแล้ว ยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะ จะเป็นเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย